สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ หลายๆท่านนะครับก็สงสัยกันมานานแล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เกิดใน ราศีใดนะครับ ทำไมนักโหราศาสตร์บอกว่าช่วงวันนั้นถึงวันนี้คือคุณราศีเมษ ราศีพฤกษ์ราศีเมถุน ราศีกรกฎ การที่นักโหราศาสตร์นะครับได้พูดว่า ท่านที่เกิดวันนี้จนถึงวันนี้อยู่ในช่วงของราศีนี้ก็เพราะว่าเขาใช้ตำแหน่งดาวอาทิตย์ประจำวันนะครับ ส่วนท่านที่มี ลัคนา อยู่ราศีใด ที่แน่นอนนะครับ อันนั้นแหละครับคือของจริงนะครับ ก็คือนาทีเกิดนะครับ ทุกวันนะครับมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนักโหราศาสตร์ไทยนะครับ เขาจะวางลัคนาเนี่ยสองชั่วโมงต่อหนึ่งราศีนะครับ เพราะงั้นนาทีเกิดจะเป็นตัวบอกลัคนาที่สำคัญของท่านนะครับ